เพิ่งรู้ว่าสามย่านเราก็มีตลาดน้ำเหมือนกันนะครับ
อุ้ยข้าวคลุกกะปิเราเห็นเครื่องแล้วเรารู้เลย น่ากินมาก
ร้านนี้นะครับชื่อร้านบุษบา
ชาไทย
ชาไทยที่แท้ทรูนะครับ
ที่ถูกต้อง
อ๋อที่ถูกต้องโอเคหุยอร่อย
ยัง
ยัง อืมโหยเข้มข้นมากหอมมาก
อุ้ยน่ากินมากเชฟดูค่ะ
นี่ไง <laughs> เนี่ยคนหลังกล้องดู
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวของอร่อยกินเข้าไป ที่นี่แม่ค้าเขาน่ารักนะแกงระยองใช่ไหมคะ
โอ้ยดูดิ
อุ้ย น่ากินอ่ะเดี๋ยวต้องกลับมาโดน
ได้ ชุดละห้าสิบบาท
ลาเต้นะคะขนมโคกต้นตระกูลเลยอุ้ยเขามีหลายไส้มากค่ะเชฟน่ากินมากไส้ล้นๆน่ะ มาอุดหนุนกันมาอุดหนุน
ขอหนึ่งชุด อุดหนุนอุดหนุนรอบนี้อุดหนุนร้านนี้ต้องมาแวะซื้อนะอร่อยมาก
อุ้ยมีหอยเสียบด้วยเชฟ
<laughs>
ใช่
น่ากินทุกอย่าง
นี่หมูพวงก็น่ากินมากหมูน่ากินมาก เขาเรียกอะไรนะช็อกโกแลตอะไรนะ
ดูไบ
เออทับทิมกรอบ ทอดมันกุ้งโอ้นี่ทำลูกชิ้นกันสดๆเลยนะคะ
เราได้แล้วนะครับนี่ขอบคุณมากๆนะครั
ขอบคุณนะเขามี
บ
เจ พี พี เคบับกับ เจ พี พีพิซซ่า
ร้านเดียวกันครับร้านเดียวกันเนี่ยน่ากินมากๆเลยดูดิ
ร้านเดียว มีหลายหน้ามากนะคะต้องมาอุดหนุนนะร้านนี้แป้งเขาดีจริงๆค่ะชิมเลยค่ะเคบับ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
ดูค่ะล้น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 
อืม ร้านนี้อร่อยนะครับตัวถังหมี่เกี๊ยว
อืม หุยฉ่ำมาก
กับงานประเพณีบุญกลางบ้าน
เขามีสีแบบสวยด้วยนะดู อืม ต้องซื้อกลับบ้านแล้วอ่ะ
นี่ไงบอกแล้วว่าอร่อย
ยัง
อืมอันนี้ไม่ได้อวยบอกเลยคือแป้งบัวลอยอ่ะนุ่มมากๆกะทิเนี่ยหอมคือกะทิไม่ได้หวานเกินไปมีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย
โห
เราเจอพี่ต้องนะครับนี่ My Idol วันนี้ My Idol
ระยองฮิปเป็นแบบรุ่นแรกๆของระยองเลยนะคะ ถ้าเช้ากว่านี้นะคะเราต้องอดทานแน่นอนชอบมากเลยแกงหมูระยองของโปรดของเรา
ไอ้นี่เราเจอใคร
เราเจออินฟูช่วงแรกเพิ่งมาใช่ไหมคะอ๋อเพิ่งมา
นี่ ผมมาตั้งแต่เย็นนี่ อ่านี่มีที <laughs> ชนกันชนกัน
อุ้ยอะไรกันคะเนี่ย หืมเครื่องแกงหอมมากนี่แหละแกงระยองของแท้เชฟ
เป็นไง
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
หอมไหม บอกแล้ว บะหมี่คลุกหน่อยค่ะ
อืม
สูตรเขาอร่อยใช่ไหม
เฮ้ยอร่อย
อืมอืม อร่อยอ่ะเชฟมีความกลมกล่อมนะหมี่คลุกเขาอ่ะอืมอร่อยลืมตัวจะหมดกล่องแล้วอ่ะ